นั่งสบายอิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา พระบรมสารีริกธาตุ ที่ประดิษฐานมาแล้ว ในสถูป บ้านนางสุชาดา ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอามีใครสงสัยอะไรไหม ไม่สงสัยขึ้นรถ